เดี๋ยวก็สั่งกาแฟสักแก้วก่อนนะคะ ราคาก็ไม่แรงนะคะ แก้วละสี่สิบเก้าบาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้มีโอกาสมาธุระที่โรบินสันนะคะ ก็มาเจอเขาจัดงานเจ๊พาชิมนะคะ เป็นการจัดงานขายอาหารนะคะ ก็มีแต่ร้านดังๆนะคะ เดี๋ยวตามเราเข้าไปดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ วันนี้คนมาช้อปปิ้งก็เยอะนะคะ ที่โรบินสันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไหลๆตามกันไปนะคะ ก็จะไม่ได้เน้นจะถ่ายอาหารอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ ก็ส่วนมากแล้วก็จะมีแต่ร้านดังๆนะคะ แต่ตังในกระเป๋าไม่ค่อยมีนี่แหละค่ะ คือปัญหานะคะ ก็เลยได้แต่เดินชมชมชมไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เลือกซื้อเอาแต่ที่สำคัญสำคัญจริงๆนะคะ นี่นะคะ ก็น่ากินทุกอย่างละค่ะ งานก็จัดที่ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างของโรบินสันนะคะ ปราจีนบุรีนะคะ เดินเข้าประตูมาก็เจอเลยนะคะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ขนมปังก็น่ากินนะคะ เดี๋ยวเราขอสั่งกาแฟสักแก้วก่อนนะคะ ซึ่งราคากาแฟก็ไม่ได้แรงมากนะคะ แก้วละสี่สิบเก้าบาทนะคะ ก็ยังพอได้ลิ้มรสชาตินะคะ ก็อร่อยนะคะ กาแฟร้านนี้ก็ถือว่าอร่อยนะคะ กลมกล่อมดีนะคะ น้องนักเรียนน้องผู้ชายนะคะ มาขายนะคะ ระหว่างที่รอกาแฟนะคะ ก็ชมบรรยากาศในงานไปด้วยนะคะ นี่ขนมปังร้านนี้น่ากินมากเลยนะคะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ เดินผ่านนี่หอมจริงๆเลยค่ะ โห มาตรงโซนนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ของกินเยอะแยะเลยนะคะ นี่ผ่านตรงนี้นะคะ เป็นหมูย่างนะคะ ร้านหมูย่างแต่พิเศษตรงที่ว่าหมูเขาน่ะย่างเป็นตัวเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวเบ้อเลยส่วนมากนะคะ ร้านที่มาออกบูธในวันนี้นะคะ ก็จะมีแต่ร้านดังๆนะคะ การันตีจากเห็นไหมคะ รายการครัวคุณต๋อยนะคะ รายการดังๆที่ออกทีวีทั้งนั้นเลยนะคะ ไก่ต้มโค้กตรงนี้ก็น่ากินมากนะคะ ซึ่งชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้แพงเลยนะคะ ราคาพอดีพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ เดินผ่านแต่ละร้านนะคะ น่ากินหมดทุกร้านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยานะคะ ใส่กะมังเป็นกะมังกะมังเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเกี๊ยวน้ำนะคะ นะคะ เราก็เดินเลาะๆไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วก็อยากจะอุดหนุนให้หมดทุกร้านนะคะ อยากจะชิมหมดทุกร้านเลยนะคะ เพราะว่าน่ากินมากนะคะ ก็เดินมาได้สักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินออกจากโซนอาหารนี้แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตไปทำธุระของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะคะ ก็ดีใจนะคะที่วันนี้ได้มาเจอมหกรรมอาหารไทยนะคะ หลากหลายสาขานะคะ มีแต่ร้านดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดินไม่หมดทุกซอยทุกร้านยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราก็ได้เดินมาจนถึง ร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ